หากรรไกรมาหลายๆผมบอกเลยให้หากรรไกรมาไว้หลายๆ เอากรรไกรมาอีก นะครับไปหากรรไกรมาเพิ่มเนี่ย มันจะได้งานมีกรรไกรสองอันนึงเนาะงานสองคนหนึ่งนี่ เวลาตัดผมเพิ่นสาธุอนุโมทนานำเด้อสาธุอนุโมทนานำเด้อครับเด้อสาธุอนุโมทนานำอนุโมทนานำเก้าคนนี่แหละบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนานี่อะไรวะ อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเด้อเพิ่นได้บวชในพระพุทธศาสนา เอาไม่ย้ายผู้ใดน่ะบ่มีอยู่บ่มีตันไก่อยู่ในกระตาหมากบ่ เอามาแม่ ผู้ใดบ้านใกล้ๆออกไปเอาดู ไปเอาดูไปเอาดูไปเอาตันไก่ดู บ้านไกลๆก็ไปเอารถ เอา ต่อเลยครับต่อเลยครับเอาตันไก่มาต่อเลย มันหน่อยพดตันไก่นะ
ผมมีกรรไกรตัดผมอย่างดีเลย
พี่น้อง นี่คืออานิสงส์ไงพี่น้องเขาได้มีโอกาส นะครับ เกิด นะครับเขามีโอกาสได้ มีโอกาสได้ สร้างนะครับ นะครับพระพุทธศาสนา นะครับพระสงฆ์นี่ท่านเป็น นะครับ ผู้ที่ ดูแลพระพุทธศาสนาเป็นสายเลือด สายเลือดนะครับลมหายใจและสายโลหิตของพระสงฆ์นี่ คือลมหายใจและสายโลหิตของพระพุทธศาสนา นะครับ นะครับเพราะว่าจะเพิ่น เมื่อได้บวชไปแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่า เพิ่นจะต้องไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพี่น้อง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทางพระพุทธศาสนา นะครับแล้วผู้ใดมีสามารถได้บวชนี่ได้อานิสงส์หลายได้ประโยชน์หลายพร้อมครับพี่น้อง นะครับได้ประโยชน์หลาย เอาอะไรที่ตัดได้ตัดเลยครับอะไรที่ตัดได้ตัดเลย ตัดได้ตัดเลย นะครับ
ตัดเลยตัดเลย
เอาญาติพี่น้องมาเด้อญาติพี่น้องผู้ใดมาเฮ็ดนำกันนะครับมาตัดนำกันครับพี่น้อง มาตัดนำกันจังไงสิเสียใจดิ เพิ่นนุ่งผ้าเหลืองแล้วบ่มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อบ่มีโอกาส ชิดหน่อยๆชิดหน่อยๆบ่ต้องชิดหลาย
สมาธินิ่ง นะสาธุสาธุสาธุ
บ่มีหัวข้อตั้งแต่งทรงผมนาค มาตามคน ได้สมณะ
ดำอย่าร้องไห้ สีหน้าเหมือนจะร้อง พุทโธพุทโธไว้ พุทโธพุทโธ เป็นบุญเป็นกุศลนะเดี๋ยวแม่แม่รอรับบุญเต็มๆ เวลาเด้อสติ๊กเกอร์ลอยมา
ตรงนี้จากนี้หลังจากที่เราได้ปลงผมเสร็จแล้วนะครับพ่อนาค ก็ ไป
โอ้แบตเตอรี่ด้วยโอ้
นะครับชำระร่างกายตัวเองให้เรียบร้อยนะครับไป ห่มผ้านะครับเพื่อที่จะเข้าสู่พิธี นะครับในการบายศรีสู่ขวัญ นะครับแล้วก็ตอนเย็นก็มาเจริญพระพุทธมนต์นะครับมาเจริญพุทธมนต์บทใดที่สวดน้ำเพิ่นได้ให้สวดน้ำเพิ่น เมื่อแลงนะบทใดสวดได้ให้สวดน้ำเพิ่นเปิดตำราไป
กำนึง
นะครับเปิดตำราไปเพิ่นสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ไปจนเบิดบทใดที่สวดได้ก็สวดน้ำเพิ่น นะครับแต่ที่จริงแล้วนี่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
รอเป็นกรรมเลย
นะครับก็ บทไหนที่สวดได้ก็สวดกับเพิ่นไปถือว่าเป็นการหัดไปพร้อม นะครับหัดไปพร้อม อันไหนที่ง่ายๆในขณะบวชก็ให้พรโยมให้ได้บ่ซั่นเพิ่นบ่ให้กินข้าวฟรีเด้ ฉะนั้นแล้วกินข้าวแล้วต้องให้พรเพิ่นได้ ยะถาสัพพีนะครับให้เป็น นะครับยะถาสัพพีก็ต้องให้เป็น เอาพื้นๆเอาง่ายๆ นะครับผมว่านาสิได้อยู่ดอก
นี่ครับพิธีนะครับ ก็
ให้ได้อ่านเอายะถาสัพพี
เริ่มตัดปลายนะครับก็คือตัดเส้นผมของนาคก่อนโกนนะครับ
ให้ได้ อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็ยะถาสัพพีให้ได้
วันนี้ทำบุญร่วมกันนะครับ
นะครับ ต่ออย่าเว้าโดนไหล <laughs> ตั้งใจมีหน่อยเอาต่อเลย
ปลงผมร่วมกันนะครับปลงผมร่วมกัน
ก็ตั้งใจมาหลายๆ เห็นว่าพี่น้องเอา ได้อานิสงส์ได้อานิสงส์ลุงพลนี่กันตอนนี้ก็ถือศีลแปดเด้ แปลว่าเหนือก้อนเฮาอยู่หน่อยนึงเหนือก้อนเฮาอยู่3 ข้อ จากนี้ไปเวลานี้เป็นต้นไปนี่กินเข่าว่าได้นี่ลุงพลนี่ กินของครบเชี่ยวว่าได้เพราะว่ามันพึ่งหน้าเวทีนี่ <laughs> ต้องสำรวมครับต้องสำรวมเมื่อแรงนี่ต้องสำรวม ก็รอรับบริจาคจากพี่น้องมาเพิ่นมาเขาก็ที่รับบริจาคผู้ใดทำบุญกองบวชน้ำกันได้อานิสงส์น้ำกันนะครับได้อานิสงส์น้ำกันเด้อ ฉะนั้นแล้วก็นี่คืออานิสงส์ยิ่งใหญ่พี่น้อง อานิสงส์ยิ่งใหญ่เขาได้เกิดพระพุทธศาสนาเป็นผู้สร้างพระพุทธศาสนา นะครับเพราะว่า ลมหายใจและสายโลหิตของ อีหยังครับ ตั้งใจบ่โอ้มีดโกน มีดโกนใบมีดได้ซื้อมาบ่ละวันนี้ โอ้มีอยู่ไหม ได้สบาย
สั่นจังเลย
โอเคเลย
สติกเกอร์นะ สติกเกอร์นะโยมสติกเกอร์นะโยม
เอา มาเข้าแถวเข้าแถวครับเข้าแถว
เป็นการนะครับปลงผมนาคแล้วนะครับผมทั้งหมด9ท่านก็จะเป็นนาคโดยก็ปลงผมเสร็จก็จะเป็นนาคโดยสมบูรณ์แบบนะครับ นาคที่สมบูรณ์แบบเลย แล้วนี่ก็อุปสมบทเป็นที่สุดแล้วนะครับ
นี่คืออานิสงส์พี่น้องมื้อนี้ ยังศีลห้าอยู่มื้ออื่นพอเข้าไปในโบสถ์หน่อยนึงเพิ่นก็ได้ถือศีล รักษาเป็นสามเณร สามเณรคือศีล10 ศีล 10 แล้วก็ได้เป็นพระ เพิ่นสวดญัตติให้เมินเขาเทื่อละสามรูปนะ เพิ่นให้เขาเทื่อละสามรูปนะครับ
ยังทยอยตัดอยู่นะครับ เนื่องจากกรรไกรไม่พอกรรไกรไม่พอนะครับ กรรไกรมีแค่สี่เล่ม นะครับ กรรไกรมีแค่สี่เล่ม ก็ตัดเสร็จแล้วก็ ญาติโยมก็ไป รอ แล้วก็ยังเหลือ YouTube อีกนะครับ ยังค่อยตัด มันฮ้อน มันฮ้อนนะ กระพริบมันนะฮ้อน